ขอขอบคุณร้าน Uniworld นะครับที่สนับสนุนเสื้อให้กับช่องชอบเล่าเรื่อง by หรั่งพระนครนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจอยากสั่งเสื้อออกแบบเสื้อกีฬาทุกรูปแบบสามารถติดตามได้ที่เพจนี้ หรือติดต่อที่ ไลน์ ID นี้และเบอร์โทรตามนี้ได้เลยครับ เอาละครับท่านผู้ชม ตอนต่อไปนี้ EP นี้เขาเรียกว่า EP เชิญแขกนะครับคนที่2ของผมนะฮะเป็นเพื่อนผมเองนะครับแชมป์ใต้นะครับอยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยหรือคนใต้เนี่ยลองไปฟังเรื่องราวของแชมป์ดูว่าเขาเนี่ยตกผลึกและได้ประสบการณ์อะไรในเส้นทางเกเรติดคุกติดตารางไปฟังกันเลยครับ สวัสดีครับมาพบกับชอบเล่าเรื่อง by หรั่งพระนครนะครับเป็น EP เชิญแขกวันนี้เนี่ยผมนั่งอยู่กับเพื่อนผมนะฮะแชมป์ใต้สวัสดีเพื่อนสวัสดีครับสวัสดีฮะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
นี่นะครับเป็นขวัญใจคนใต้เลยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยต้องถามแชมป์ก่อนว่าเส้นทางของแชมป์เนี่ย ทำยังไงถึงกลายเป็นคนเกเรแบบนั้นได้
ยอมรับว่าก่อนคือผมเป็นคนที่ว่าชอบแข่งรถแล้วก็แบบว่าไปไหนก็เพื่อนฝูงก็ชวนไปไหนก็ไปหมดครับผม คือว่าติดเพื่อนติดฝูงเอาง่ายๆตอนนั้นตั้งแต่ว่ามหนึ่งมสองก็เริ่มเที่ยวแล้วเริ่มแบบตีรันฟันแทงกับเพื่อนฝูงแล้วคือเพื่อนไหม
ช่วงอายุประมาณเท่าไหร่เนี่ย หมายถึงว่าอยู่ที่ต่างจังหวัดภาคใต้หรือกรุงเทพ
มากรุงเทพผมขึ้นเรียนต่อที่โรงเรียนสมุทรสาครครับที่กระทุ่มแบน
อ๋อแถวสมุทรสาครแล้วก็เริ่มมีพรรคมีพวกก็
ครับผม ครับผม
ประมาณ 15-16 ก็เอาเลย
15 16ก็เริ่มแบบว่าเกเรแล้ว เมื่อก่อนยอมรับเรื่องลักเล็กขโมยน้อยก็มีมั่งอะไรมั่งคืออยากได้มอเตอร์ไซค์คันไหนก็ไปเอาเลย
ประมาณนั้นนะประมาณนั้นตอนนี้แล้วยุคนั้นนะของแชมป์อะเพลงที่ฟังอะเพลงยุคนั้นนะเพลงอะไรเพลงดังๆมาริโฮน่า
ครับผม ผมชอบพวกมาริวาน่าครับผม มาริวาน่าพวกพงศิษฐ์อะไรพวกเนี้ย
พงศิษฐ์มาริโอแสดงสไตล์เพื่อชีวิต
ครับผมสไตล์เพื่อชีวิตครับ
แล้วหนังอะในยุคนั้นก่อนช่วงเกเรหนังดังๆที่เราชอบมีไหม
หนังตอนนั้นก็ <laughs> ตอบไม่ถูกจำไม่ได้ครับผม
จำไม่ได้ <laughs> ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเพลงก็คือมาริโฮน่าแล้วก็พวกปูพงศิษฐ์แนวแบบนี้ฮะ
ครับผม พวกเด็กเสพงเสเพอะไรก็ดูไปเรื่อยเปื่อยผมดูไปเรื่อย
พวกเด็กเสเพ
ครับผม
คิดว่าหนังมีผลกับแชมป์ไหม
ถามว่ามีผลไหมมันก็ บางสิ่งบางอย่างเราก็ไปจำนะจำจากที่ว่าช่วงเด็กอะอันไหนที่ไม่ดีเราก็ไม่รู้ไงเราก็จำไปก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยเปื่อยอะ
อ่า
ก็มีติดยงติดยาไปมั่วตัวหมดอะไรหมด
อ่า อืม
คือเอาง่ายว่าตอนนั้นคืออยากลองหมดทุกอย่างอะอยากอะไรก็คืออยากรู้อยากลอง
คือแชมป์เราบอกว่าความเป็นวัยรุ่นเนี่ยก็อยากรู้อยากลอง
ใช่ครับผม
ทุกอย่าง
ครับผม
ตอนนี้พอเดินเส้นทางเกเรไปแล้วเนี่ยจับพลัดจับผลูไปโดนจับได้ยังไงอ่ะ
ไปโดนจับผมเริ่มแรกก็โดนจับปืนก่อนโดนจับปืนทีนี้ก็ประกันตัวออกมาเสร็จก็ไปโดนไปฆ่าตายไปยิงก็ตาย
ไปยิงเขาตายไอการไปยิงเขาตายเนี่ยมันเป็นคดีอะไรเราปล้นเขาเหรอหรือว่าเหตุการณ์มัน
ชิงทรัพย์เหตุจากชิงทรัพย์
ชิงทรัพย์
ครับผม
เพราะอะไรถึงชิงทรัพย์ตอนนั้น
ชิงทรัพย์คือตอนนั้นเกี่ยวจากติดยาไงคือเริ่มแบบเละเทะแล้วเริ่มติดยามั่วตัวแล้ว
อ๋อ พอเริ่มกลับมาติดยามันก็ต้องหาเงินเหมือนผมอ่ะผมอ่ะก็ชิงทรัพย์เพราะว่าไม่มีเงินซื้อยา
ใช่ใช่
แล้วตอนนี้ยิงเขาตายเลย
ครับผมคือว่า เรื่องคือวันนั้นนะคือผมไปกับเพื่อนสองคน
อืม
ไปขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปกระชากกระเป๋าเขา และนี่เกิดเหตุการณ์รถล้มก็มีพลเมืองดีมาช่วยไงผมก็คือบอกเลยว่าผมไม่สามารถจะกลับไปแก้ไขได้คือบอกเลยว่าคือใครจะว่าไงผมไม่รู้นะคือแต่ตอนนั้นนะคือในช่วงที่ว่าวัยรุ่นวัยคึกคะนอง
อืม อ่า อ่า
คือแบบว่าง่ายว่าอยากเอาตัวเองรอดอ่ะพอยิงเสร็จพอพลเมืองดีมาช่วยจับเลยเนี่ยผมก็ยิงเขายิงเขาเสร็จผมก็หนี
ก็คือชั่วโมงคนมันเอาตัวรอดอ่ะมันไม่ได้คิดหน้าคิดหลังมันคิดไม่ได้หรอกคือรู้อย่างเดียวว่าฉันต้องรอดฉันต้องผ่านไปให้ได้
ครับผม ใช่ใช่ผม ใช่ใช่ ใช่ครับผม
ปุ๊บพอศาลจับปุ๊บตัดสินเท่าไหร่
ตอนนั้นสิ่งแต่สิ่งมายกมาประหารนะผม
ยกประหารชีวิต
ครับผมประหารชีวิต
ตอนศาลตัดสินประหารชีวิตอายุเท่าไหร่
ตอนนั้น19ครับ19คือ20มหาชีวิต
ผมถามนิดเดียวตอนตัดคำได้ยินว่าประหารชีวิตรู้สึกยังไง
ใจผมบอกเลยว่าชีวิตนี้คือเรียบร้อยแล้วน่าจะโดนประหารแน่นอนแล้วแต่พอว่าศาลพออุทธรณ์มาปุ๊บก็เหลือตลอดชีวิตตลอดชีวิตแล้วก็ได้อภัยมาเรื่อยๆเรื่อยๆเหลือ50ปีเหลือ10ปีก็ได้ตามชั้นมาเรื่อยๆ
คือขอความรู้สึกตอนนั้นน่ะพอได้ยินคำว่าตัดประหารชีวิตอ่ะวัยรุ่นน่ะ
คือตอนนั้นคือแขนขาอ่อนนะตวนที่ถืออยู่คือหล่นกลิ้งคือสภาพเลย
หล่นเลย โอ้โหเสร็จแล้วก็เข้าไปอยู่ที่ไหนฮะ
ผมเข้าเรือนจำพิเศษธนบุรีครับผม
พิเศษธนบุรีตอนอายุ19
ครับผม19แล้วก็ย้ายไปบางขวางครับ
โหเต็มตั้ง19 ย้ายไปบางขวางเพราะว่าโทษสูงประหารชีวิตตอนนี้พอไปบางขวางแล้วเหตุการณ์เป็นไงบ้างชีวิตมันเริ่มเปลี่ยนไหม
ครับผม ครับผม เหตุการณ์ชีวิตทีนี้มันก็เราก็ไปศึกษาคือคนที่เขาอยู่กันก่อนน่ะเขาจะบอกว่ายังไงก็ได้ออกคือมันจะมีไอ้อภัยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราจะได้อภัยไปเรื่อยๆไง
ช่างเราบอกว่าคนที่เขาเคยผ่านมาเขาบอกว่าเฮ้ยคดีแบบเนี้ยถ้าทำตัวดีเนี่ยมันได้อภัยรักษาชั้นเอาไว้อย่าไปเกเรในคุก
ครับผม ใช่ ใช่ครับผม ใช่ใช่
เอ้าแล้วผมมาเจอแชมป์ที่วัยหนุ่มได้ยังไงเนี่ย
คือผมโดนย้ายชุดบางขวางชุดแรกไงคือย้ายระบายตอนนั้นเขาทำแดน5เป็นแดนโทษสูง เขาเลยแบบว่าย้ายระบายโทษไปคือย้ายไปชุดละ200คนไปทั้งหมดก็เป็นพันคนนะตอนที่ไปครับผม
เป็นพันคนแล้วตอนนั้นเกเรหรือยัง
ก็เกเรครับผม
เริ่มละ
เริ่มเกเรแล้ว
แล้วพอมาลงวัยหนุ่มเป็นยังไง
ลงวัยหนุ่มนี่คือโอ้โหบอกเลยว่าทีนี้เสือสิงห์กระทิงแรดทั้งนั้นเลยแต่ละคนเนี่ยคือแบบว่าจุดศูนย์รวมเลยพูดง่ายๆจุดศูนย์รวมของตัวเดียว
ตัว
ตรงกันตัวท้องอ่ะ
ตัวเงินตัวทองแล้วกันภาษาเพราะที่สุดแล้วคือขอโทษนะท่านผู้ชมตัวเฮือตัวเฮือเข้าใจไหม
ตัวเฮียเลยอะ ครับผม ตัวเฮียครับผม
ปุ๊บตอนนี้พอแชมป์พอเราเจอสถานการณ์ของคุกที่มันมีคนลักษณะแบบนี้ มันก็ต้องทำให้แชมป์กลายเป็นคนเกเร
ใช่มันก็คือว่าเราต้องแบบว่าตัวเองต้องอยู่ให้ได้ต้องอยู่ให้รอด ถ้าไม่เกเขาเขาก็เกเรา
นี่นะครับท่านผู้ชมคือถ้าไม่เกเขาเขาก็เกเราไม่ใช่ว่าทุกคนจะอยู่ในเรือนจำแล้วอยากจะเกเรทุกคนไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่มีใครอยากเกเรผมแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างคือเหตุการณ์บังคับคือ มันต้องอยู่ให้ได้ต้อง
เพื่อความอยู่รอดเพราะเราไม่ทำเขาเขาก็ทำเราในยุคสมัยก่อนนะคุกมันเป็นแบบนี้และหลังจากนั้นมาเนี่ยแชมป์เริ่มเส้นทางเกเร
เพื่อความอยู่รอดครับผม ใช่ ใช่
และเป็นไงบ้างอะชั้นเชิญก็จะไปเหลือเหรอ
ชั้นก็ทีนี้ไม่เหลือผมก็คือว่าเละเทะหมดเลยชั้นนี่ลงเร็วมากเรื่อยเลยทีนี้คือขึ้นซอยไปมาเล่นนะง่ายๆขึ้นซอยนี่ก็คืออย่างที่เพื่อนรู้ว่าขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงย้ายลงย้ายแดงเรื่อยเปื่อยเลย
แล้วมีเหตุการณ์อะไรที่สะเทือนใจที่สุดไหมในวัยหนุ่ม
สะเทือนใจก็ตอนที่ว่าแหกซอยแล้วก็คือว่าเพื่อนผมเด็กใต้คนหนึ่งเสียชีวิต
เสียชีวิตเลย
ครับผม
เป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนใจ
เหตุการณ์ที่ว่าโดนตีจนที่ว่าสภาพเรียบร้อยเลยครับผม
อย่าขอสักนิดได้ไหมเหตุการณ์มันเกิดยังไงอะ
เหตุการณ์มันเกิดจากที่ว่าเอาง่ายๆอ่ะคือเรื่องของเรื่องอ่ะคือมันมีปัญหากับฝั่งตรงข้าม คือฝั่งตรงข้ามมีปัญหาเสร็จโดนบีบเสร็จอะไรเสร็จทีนี้ผมก็คิดว่าอยู่ไม่ได้แล้วก็ชวนแหกซอยเลยจับตัวประกันลงมา
ไปต่อรองกับเจ้าหน้าที่
ไปต่อรองเจ้าที่
สุดท้ายเป็นไง
เพื่อนโดนตีตายผม
โดนตีตายแชมป์โดนไหม
ครับผม ก็โดนผมนี่สภาพนี่แขนหักขาหักกรามหักแล้วก็ฟันหน้าหักขาข้างขวานี่หักหมดเลย
แชมป์บอกว่าโดนเจ้าที่ตีแขนหัก
ครับผม
ขาหัก
ครับผม
ฟันกรามหัก
กรามหักเลย
กรามหักเลยแล้วก็ดั้งหัก
แล้วก็ดั้งหักครับผม ครับ
แล้วก็ไปนอนโรงพยาบาลนอกผมได้ข่าว
ครับผมไปนอนโรงพยาบาลนอก
เสร็จแล้วกลับมา
กลับมาก็คือว่าเพื่อนที่ว่าไอออนเนี่ยก็คือว่านอนอยู่ข้างก็คือเสียชีวิตแล้ว
ก็คือมันโดนคู่กันมันนอนอยู่คู่กันเจ้าหน้าที่ก็ตุบตับคู่กันเพราะว่าผมเพิ่งมารู้ว่าการแหกซอยจริงๆแล้วเขาฆ่าเราได้เลยเพราะมันถือว่าการแหกหัก
ครับผมนอนอยู่ข้าง ครับผมก็มีพวก ใช่ใช่ ใช่ครับผม
ผ่านชีวิตแบบนั้นมาเนี่ยแชมป์รู้สึกยังไงผ่านความเป็นความตายแบบนั้น
ก็ถือว่ารอดมาได้ก็นับว่าบุญแล้วผม
โอ้โห งั้นรอบนั้นติดทั้งหมดกี่ปี
รอบนั้นทั้งหมดติด13 ปีกว่าผม
13 ปีและมีใครมาเยี่ยมไหม
ก็มีพ่อมีลูกมีอะไรเงี้ย เอ้ยรอบแรกผมติด11 ปีกว่าได้อภัยเลย11
11 ปีก็มีแต่คุณพ่อแล้วก็ลูกสาว
ปีกว่า ครับผม ลูกสาวครับผม
มาเยี่ยมตลอดไหม
ก็มาเยี่ยมเรื่อยผมเยี่ยมตลอดไม่เคยทิ้งเลย
แล้วมันจะมีช่วงที่ว่าแชมป์เนี่ยเกเรโดนขังซอยอะไรแบบเนี้ย
คือช่วงนั้นชั่วโมงนั้นคือคิดว่าโดนตัดหางปล่อยวัดแล้วคือพ่อก็แบบว่าเขาเบื่อแล้วย้ายเรือนจำไปเรื่อยอ่ะเขาต้องทำหน้าที่การงานเขาอ่ะก็ย้ายเรือนจำนู่นทีเรือนนี้เรือนจำนี้ทีจนที่ว่าเขาก็ไม่รู้จะทำไงแล้วอ่ะเขาหน้าที่เขาต้องแบบว่าเขาก็เป็นเสาหลักเขาต้องดูแลครอบครัวดูอะไรด้วย
อืม อ่า อ่า
ก็คือว่าก็ทิ้งไปพักใหญ่เลย
อืม
ทิ้งไปคือแบบว่า มีแต่ปัญหาแล้วอ่ะเขาอยากดัดนิสัยเราอะง่ายๆ
อ่างั้นผมถามหน่อยบทเรียนชีวิตตอนนั้นน่ะแล้วเพื่อนเป็นไงในยุคของแชมป์มาเพื่อนเยี่ยมได้
เพื่อนเยี่ยมได้ครับผมคือว่าก็ยังมีเพื่อนมาคอยเยี่ยมคอยอะไรก็โอเคนะ
โอ้ยยังมีเพื่อนที่ดีมาเยี่ยมนะ
ครับผมก็มีเพื่อนดี
และบทเรียนชีวิตในคุกตอนนั้นน่ะคิดว่าคนที่อยู่ร่วมข้างกันเวลาจะเป็นเวลาจะตายเนี่ย มันมีเพื่อนแท้ไหม
เพื่อนแท้ชั่วโมงนั้นความคิดที่ว่าผมย้อนอยู่วัยหนุ่มนะคือผมสภาพที่ว่าอยู่ซอยอ่ะ
อืม
ถึงขนาดที่ว่าเอาพวกก้างปลามาต้มกับน้ำเอรสดีอ่ะน้ำร้อนอ่ะ
อืม อ่า
นั่งซดกินอ่ะ43ชีวิตอ่ะ42ชีวิตเพราะเสียไปหนึ่งคน
อ่า
42ชีวิตนั่งกินรวมกันคืออดโก้ด้วยกันกินได้กินด้วยกันอ่ะสภาพที่โอ้โหโดนฝั่งตรงข้ามก็เพื่อนอย่างที่เพื่อนรู้อะ
เออมันเอาขี้ใส่มันเอาขี้
เอาขี้ใส่มั่งเยี่ยวใส่มั่งบางทีนี่ถุยน้ำลายใส่ต่อหน้าเราเนี่ย
เยี่ยวบ้าง คือวัยหนุ่มเนี่ยมันไม่ได้มีจิ๊กโก๋นะคือผมว่าคิดว่าเรือนจำอื่นไม่มีแบบนี้หรอกคือนักเลงที่ไหนวะจะเอาถ่ายอุจจาระหรือปัสสาวะใส่ในข้าวแกงให้ฝั่งโจทก์กินไอ้นี่มันก็หยามเกินไป
ใช่ ใช่ใช่ บางทีนี่ แกงฟักทองเนี่ยถ้าบ้านผมเนี่ยแกงน้ำเต้าเนี่ยคือว่ามาเหลืองๆเห็นมาเลย
เออเห็นเลยมันทำให้เราเห็นเลยบังคับ
แล้วโหผัก แกงเทโพนี่คือแบบเห็นเลยว่าทั้งขี้มั่งทั้งเยี่ยวมั่งบางทีต่อหน้าเนี่ยเราไม่กินก็ไม่ได้บอกเจ้าที่ก็เปล่าประโยชน์
เปล่าประโยชน์ถ้าวัยหนุ่มเปล่าประโยชน์อยู่แล้วเขาไม่ได้ support คนเกเรอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
เปล่าประโยชน์ คือบอกได้ ใช่เพราะเราถือว่าเราเกเรขึ้นเอง
อ่า
โดนอย่างนี้ก็คือว่าเหมือนสะสมแล้ว
อ่า
แต่ทำไม่ได้ก็ต้องมาล้างน้ำเพื่อที่ว่ามานั่งกินเพื่อความอยู่รอดอ่ะ
อืม เพื่อความอยู่รอด
ครับผม
โหยสุดๆว่ะ คือผมยังไม่เคยเจอนะผมอยู่วัยหนุ่มก็จริงแต่ผมยังไม่โดนขนาดนั้นนะ
ชุดผมเนี่ยเอาไว้จะเป็นวอลแวร์พระนครก็อยู่ด้วยกันแล้วก็มโนงพวกชุดที่ว่าโอ้โห 13
เออ คือเอาฟักเอาแกงเนี่ยที่เราเห็นว่ามีขี้อยู่ในแกงเนี่ยต้องไปล้างน้ำเปล่าเพื่อความหิวแต่อยู่ซอยมันหิวอยู่แล้วมันอดอยาก
เนี่ย ครับผม ใช่ใช่
แต่ผมเนี่ยยังดีนะที่ไม่เจอแบบนั้นเออผมเข้าใจความรู้สึกทำไมถึงต้องแหกซอย
ครับผมอยู่โอ้โหมันกดดันหลายอย่าง
โอ้ เออเพราะว่าชื่อเสียงของแชมป์ตอนนั้นน่ะพอแหกซอยแผนเนี่ยคือโด่งดังมากในวัยหนุ่มเลยแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเรียกว่าปวดหัวทั้งเรือนจำปวดหัวทั้งเรือนจำเลยนะแผนนี้เอาล่ะ
ครับผม
มีจดหมายเขียนมาหาไหมจดหมายจากคนที่เรารักเวลาเขียนมาหาตอนอยู่ในเรือนจำอ่ะ
ก็มีเพื่อนฝูงก็เขียนมา
แล้วรู้สึกยังไง
ก็ถูกจดหมายสำคัญนะสำหรับผมอ่ะคือมันคือกำลังใจของเราเลยแหละคือจดหมายเนี่ยอย่างน้อยก็ยังมีแบบว่าทางบ้านลูกสาวมีพ่อมาเขียนมาเนี่ยก็คือว่ากำลังใจแล้วก็มีเพื่อนที่ว่าเคยอยู่ตามเรือนจำอื่นๆเนี่ยที่เคยอยู่ด้วยกันสัมผัสกันด้วยกันเนี่ยคือได้ใจเนี่ยก็เขียนมาให้กำลังใจเรื่อย
อืม ใช่เพราะว่าคนเกเรบางทีมันเยี่ยมไม่ได้อะไรไม่ได้แต่จดหมายเขาไม่งด
ใช่
งั้นผมคิดว่าจดหมายน่าจะเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดจดหมายจากคนที่รักมีความสำคัญ
ใช่ใช่ผม ครับผม
เอาล่ะและรอยสักของแชมป์เนี่ยสักเต็มตัวเลย
ครับผม
ผมอยากจะรู้จริงๆว่ารอยสักแรกเนี่ยไปสักที่ไหน
รอยสักแรกเนี่ยผมสักที่บางขวางครับผมแต่ว่าเนี่ยที่ผมก็มีตอนที่ว่าอยู่ ข้างนอกอ่ะมีสักหัวไหล่สองข้างจะเป็นปีศาจกับมังกร
ผมถามก่อนตอนอยู่ข้างนอกคือสักหัวไหล่ไปแล้วสองข้างปีศาจข้างหนึ่งหน้ามังกรข้างหนึ่ง
ครับผมสักหัวไหล่ แล้วก็ครับผม
แล้วเหตุใดถึงไปสักปีศาจกับมังกรผมอยากรู้
คือตอนนั้นคือว่าเนี่ยผมไปเที่ยวอยู่ที่แถวหนองแขมแล้วก็มีบ้านแฟนเก่าผมอะ
อ่า อ่า
น้าเขาสักลายได้
อ่า
ก็ซื้อเข็มกับซื้อหมึกจีนอะมาละลายน้ำให้เขาแทงเลย
อ่าอ่า หมายความว่าอันนี้ไม่ได้สักเครื่อง
ไม่สักเครื่องผมสักมือ
คือสักมือเหมือนในคุกนี่แหละ
ครับผมสักมือในคุกเนี่ย
เป็นรูปมังกร
ครับผมรูปมังกรคือเนี่ยมังกรเหมือนงูเขียว
แล้ว เข้าใจ
แล้วก็กะโหลก
แต่ทำไมถึงเลือกมังกรน่ะ
คือตอนนั้นคือว่า
ไอ้ผมว่าคาใจนะผมเห็นทุกคนสักแต่มังกร
คือสักเลยว่าอยากได้อะไรก็ได้นะเขาบอกอยากได้อะไรผมว่าอยากได้มังกรก็คือเห็นว่ามังกรเท่ไง
อ่า อ่า
อยากได้มังกรก็สักมังกรให้
สักมาสองอย่างได้มาสองหัวไหล่เสร็จแล้วพอเข้ามาที่เรือนจำบางขวางรอยสักแรกในคุกคือ
ครับผม สองไร แล้วสักแล้วก็ข้างหลังครับผม ข้างหลังเป็นกวนอู
เป็นรูปประมาณ
กวนอูพวกกวนอูครับ
เป็นรูปกวนอูเป็นรูปอะไรอย่างนี้ เพราะอะไรถึงสักครั้งแรกในเรือนจำเป็นบางขวางถึงอยากได้สักหลังเหตุผลจำได้ไหม
คือ มันคือความว่างด้วยว่างแล้วอยากแบบคืออยากมีลายอะเขาเอาง่ายๆเห็นพวกแต่ละคนคนเมื่อก่อนกลัวยอมรับกลัวนะเจอสักลงสักลายเต็มตัวเนี่ยเรากลัวนะยอมรับนะเมื่อก่อนอายุ19 คิด
คือแชมป์ก็เราบอกว่าพอเข้าไปเนี่ยคนส่วนใหญ่ในคุกสักลายทั้งตัว
ใช่ครับผม
เราก็ต้องอยากมีเหมือนเขาบ้างแล้วก็เราก็อยากได้อะไรอย่างนี้นะ
ครับผมอยากมีกับเขาบ้าง ครับผม
และชั้นไหนเนี่ยมันกลายมาเป็นเต็มตัวขนาดนี้
ก็อยู่ซอยบ่อยอะผมอยู่ซอยบ่อยพออยู่ซอยบ่อยทีนี้ก็ไปเรื่อยเปื่อยไม่มีอะไรทำอยู่ซอยก็แอบส่งแอบตักไปเรื่อยเปื่อย
ความหมายของแชมป์ว่าเราขังซอยปุ๊บเนี่ยมันไม่มีอะไรทำว่างก็ไปแอบเอาหมึกแอบเอาเข็มขึ้นมาสักบนซอยเพราะเจ้าที่ไม่ค่อยกล้ามาเปิดซอยมากเท่าไหร่หรอกเพราะก็ปล่อยให้มันอยู่กันไป
ครับผม ใช่ ใช่ใช่ ครับผม
ก็เลยสักทั้งตัวเลย
ครับ
วันนี้รอยสักที่เยอะขนาดนี้มีผลกับการใช้ชีวิตข้างนอกไหม
ถามว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมออกมารอบแรกนี่ยอมรับเลยว่ามันเหมือนตัวประหลาดคนหนึ่งอ่ะ
อืม
คือออกมาตอนที่ว่าปี56 57 ยังยอมรับเลยว่าสังคมไม่ค่อยยอมรับ
อ่า อ่า
คือมันเป็นอะไรที่ว่าจะไปที่ไหนก็แล้วแต่ผมกล้าพูดเลยว่ายอมรับนะบางทีคืออายแล้วเขามองเราเป็นตัวประหลาดแต่เดี๋ยวนี้รอบนี้ออกมาเนี่ยมันกลายเป็นแฟชั่นไปแล้ว
มันคนละยุคสมัยกันเพราะยุคนี้ 66แล้วตอนนั้น 57 58เขาไม่ได้ยอมรับขนาดนี้อย่างน้อยว่าแชมป์ก็ยังสามารถที่จะดำรงชีวิตผ่านไปได้
มันกลายเป็นแฟชั่นใช่ไม่ยุคสมัย ครับผม ครับผม ใช่ใช่
อ่ะผมถามนิดนึงฮะ แชมป์ผ่านชีวิตในคุกมาเนี่ยคือแชมป์มีอีกหลายเรื่องนะที่ผมไม่ถามนะท่านผู้ชม เรื่องคนตายมากมายที่แชมป์เคยฆ่าเขาโอเคแล้วก็มีเพื่อนที่เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ย ผมถามว่าแชมป์เคยเจอพวกวิญญาณผีพวกนี้ไหม
ถามว่าเคยเจอผมไม่เคยเจอผมแล้วก็คือไม่ใช่ว่าผมไม่กลัวนะคือว่า ผมยังไม่เคยเจอไม่เคยเห็นนะ
คือไม่ได้ลบหลู่แต่หมายถึงว่ามีแต่คนถามผมว่าในคุกมีผีผมบอกผมไม่เคยเจอผมถึงถามแชมป์เนี่ยเพราะผมไม่เคยฆ่าคนอยู่แล้ว
ไม่ได้ลบหลู่ ครับผม ครับผม ครับผม
แชมป์เคยผ่านเนี่ยคือวิญญาณพวกนี้เคยกัดตามมาหลอกหลอนไหม
ไม่เคยครับผมคือว่า
ไม่มีนะ
ไม่มีครับผม
ไม่มีนะครับเอาละ สุดท้ายเนี่ย ตอนแชมป์ก่อนปล่อยตัววันนั้นน่ะ มีความรู้สึกยังไงก่อนปล่อยตัว
ก่อนไปตัวความรู้สึกว่าออกไปข้างนอกเนี่ยผมจะต้องทำตัวยังไงคือ มันโลกภายนอกไม่ได้อยู่นานเนี่ยสองรอบนี่ผมอยู่มา20 ปี
20 ปีนะครับแชมป์ติด 2 ครั้ง20
ครับผม
ปีรอบแรก11 ปีรอบที่2 อีกเท่าไหร่นะ
11 ปีครับผม 9 ปีครับผม
9 ปีนี่ไปทั้งคลองไผ่สุพรรณผมไปเรือนจำวิทยากร
ครับผม
ชื่อแชมป์ก็ชอนเลย
ครับ
วันสุดท้ายปล่อยตัวเนี่ยผมอยากจะรู้ความรู้สึกยังไง
ความรู้สึกถามว่าตื่นเต้นตื่นเต้นมากเลยคือออกมาเนี่ยผมบอกตรงๆเลยกายไม่กล้าซื้อของนะเพื่อนจะซื้อก๋วยเตี๋ยวกินซื้ออะไรกินเนี่ยทุกวันนี้ผมทุกวันนี้ออกมา7-8
อ่า
เดือนแล้วยังคือ จะต้องถามเลยบางทีโทรถามน้องมั่งโทรถามแบบว่า จะซื้อยังไงทำยังไงอ่ะเข้าเซเว่นผมกล้าพูดเลยว่าออกมาเนี่ยผมไม่รู้จะต้องผลักหรือจะต้องดึง
เออ เออ
คือไปยืนเฉยกัน
อันนี้ท่านผู้ชมไม่ได้แกล้งพูดนะคือทุกคนที่ออกมาเหมือนมันขาดความมั่นใจ
ใช่ขาดความมั่นใจ
มันต้องปรับสภาพอยู่ในโลกภายนอกพอสมควร
แต่พออยู่มาสักพักเราก็เริ่มปรับตัวได้ปรับตัว
เนี่ยคือความยากของคนที่บอกออกมาแล้วเปลี่ยนแปลงเลยเปลี่ยนแปลงเลยมันไม่ง่ายนะ
ได้ มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนแปลงง่ายๆคนเราอ่ะ
เออ
เหมือนอดีตที่เคยผ่านมาเนี่ยผมอาจจะ คือจะเฮี้ยหรือจะแย่อะไรเนี่ย
อ่า
ผมกล้าพูดเลยแต่ปัจจุบันเนี่ยผมพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วก็ทำหน้าที่ตัวเองดีที่สุด
เท่าที่ความสามารถของแชมป์จะทำได้เอาล่ะและแชมป์มีความเชื่อหรือศรัทธาอะไรในตัวเองไหม
ครับผมทำได้ ผมศรัทธาว่าทุกวันนี้นะคือว่า จะผิดจะถูกมันอยู่ที่ตัวเราจะดีจะชั่วมันอยู่ที่ตัวเราทำทุกสิ่งอย่างความคิดผมนะ
สุดยอดเลยเอา ที่ผ่านมาทั้งหมดในประสบการณ์20 ปีเนี่ยที่เข้าคุกเกเรทุกอย่างเลยเนี่ย แชมป์ได้เรียนรู้อะไรหรือตกผลึกอะไร
ได้เรียนรู้ว่าความคิดผมนะทุกวันนี้ความคิดผมนะ ไม่มีใครที่จะรักเราเท่ากับครอบครัวเราแล้วก็ญาติพี่น้องเรา จะเพื่อนจะให้รักกันขนาดไหนก็แล้วแต่ยุคนี้สมัยนี้ยุคทำมากินแข่งกันทำมากินนะผม
อืม
มีคนจนก็มาเหมือนที่ผมเคยพูดเสมอว่าคนมีเงินนะพูดเบาๆใครๆก็ได้ยินแล้วแต่ถ้าไม่มีเงินให้แหกปากตะโกนไงไม่มีใครสนใจเลยผม
อืม อืม อืมเอาละ สุดท้ายแล้วอยากให้แชมป์เนี่ยฝากถึงคนที่กำลังเกเรหรือว่ากำลังหลงผิดเดินเส้นทางนักเลงแบบนี้
ครับ
ผมเน้นเลยแชมป์คนใต้
ครับ
ฝากให้คนใต้เลยภาษาใต้เลย
เนี่ยผมควักบอกพี่น้องคนใต้ทุกคนนะครับผมที่ว่ากำลังเดินในทางที่ว่าเกเรไส้เกเรไส้นักเลงครับผมเชื่อผมนะครับผมไม่มีใครที่ว่าได้ดีแต่คนหนึ่งข้าวไปในร่างลำบากไหมยุคนี้ทำไมนี่มันไม่มีคำว่าความสบายแล้วผม ยุคนี้เขาแข่งกันทำมากินเลยครับ ถ้าสิ่งไหนที่ว่าไม่เชื่อลองแลได้ครับผมไม่ใช่ว่าจะแบบว่าพนุบดีนะคือว่าลำบากครับในร่างฉบับนี้ยุ่งนอกไม่มีตังค์ไม่มีอะไรอย่าง ก็อย่างดีว่ายุ่งข้างในครับผม
ขอบคุณแชมป์มากๆเลยครับนี่ก็คือชอบเรื่อง By หรั่งพระนครนะนี่เพื่อนผมแชมป์ใต้นะแบ่งปันประสบการณ์ผมหวังว่าเด็กวัยรุ่นจะได้แนวคิดจากแชมป์แล้วมาพบกับชอบเรื่อง By หรั่งพระนคร EP ต่อไปว่าจะสัมภาษณ์ใครสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ